โอเคเช้าแล้ว
จะกดดันจะเจอกับดัน skeleton ข้างล่าง
เดินทางกันต่อเถิด
ไหนดูซิมันให้คราฟได้มั้ง
แผนที่กดอะไรวะ
เออ
<laughs>
เห็น Enderman
กด X
วาร์ป
กดซูมอ่ะรู้สึกเผลอไปซูมแผนที่ minimap ไว้อ่ะ
กดสักอ๋อนี่ไง
น้อง
กด C
อ๋อแล้วกดซูมออก
ก็กด C ค้างแล้วมันจะซูมมาเอง
เอ
ซูมออกนี่นะไม่เห็นออกเลย
แล้วก็ออก
ไม่ออก
ฮะจริงอะ
<laughs> อืม ไม่เป็นไร ดูดู X ตลอดก็ได้
ว้าวแย่จัง เอ๊ะเราวิ่งมาไหนแล้วเนี่ย เดี๋ยวนะเมื่อกี้ว่าจะลงไป
ลินกำลังหาทางไปต่อ
เมื่อกี้ว่าจะลงไปขุดนั่นนี่นา
เออใช่ขุดเหล็กขุดเหล็ก
อืมไป
มันเขียนอะไรเนี่ยหน้าหมันไส้
ต่อไปต่อ
อย่านะนั่นมัน Pudda Cross นะ
พุดด้าครอส
นะบุดด้า
ยอมรับสินะ
อืม เอ้ยไม่ใช่มันไม่ใช่แล้ว
อะไรเมื่อกี้บอกพุดด้าครอสอยู่เลยแย่จัง
แย่จัง
เอาละเราจะไปผจญโลกกว้างอีกแล้วมันเรือมันจะแตกหรือไม่
โอ้ใบบัวเพลง
โกรธมากอ่ะอยู่ๆแบบใบบัวเหรอตรงนี้แตกเพลโลกเละ
เอ๊ะตอนนั้นลงตรงไหนวะ
อุ้ย
โอเค เรากำลัง
ถ้าจำไม่ผิดลงตรงนี้ไม่ใช่หรอ
เดินทางข้ามทะเล
เออเราลงกันตรงนั้นเหรอ
เอ๊ะนั่นสิตรงไหนวะ ถ้าไม่ใช่ตรงนี้แล้วตรงไหนอ่ะ
แล้วก็กลับทางที่ขึ้นแล้วกัน
อืม
เอ๊ นี้
อ๋อนี่ไงหรือเปล่า
หาพุทธครอสอันต่อไปไหนล่ะพุทธครอสเจอแล้วพุทธครอส
เย่ มันก็ไม่ใช่
เออเราลงกันตรงนี้จริงเหรอไม่ใช่อยู่กลางทะเลทรายไกลๆเหรอ
ไม่นะจำได้ว่าแถวนี้นะ
เหรอ
เราต้อง
อืม
อาหาร
อืม
ได้ถมหรือเปล่าเนี่ย เอ๊ะด้วยเป็นตรงนี้วะ
ดาคอสอันต่อไปเมื่อไหร่เราจะขึ้นฝั่งแล้วเนี่ย ทุกคนรอลินด้วย ท่านศาสดาพุทธะทำไมท่านทำอย่างนี้ไกลเกินไปแล้ว
แหม
ต้องขุดไม้ฮะ
มันต่ออะไรเนี่ย มันคือสร้างอารยธรรมยังสร้างไม่เสร็จใช่ไหม
สุวรินทร์กำลังไปไหนหรือมาไหนกันแน่เนี่ย
ฮะ อ๋อก็กำลัง
ไล่ส่งแรงมาดิ
กลับไปแคมป์นู้นไง
หึ
พอดีกำลังตามอารยธรรมพุทธาอยู่
ไหน คือซอนี่
ไม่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 ชนฝั่งชนฝั่งชนฝั่ง
เอ๊ะ
อืม
โกนิกุง
เจอยังเอ่ย
เอ๊ะเราตอนตอนนี้เราแท็บมาดูของเสื่อมนิดนึง
เธอเอิ่มศาสดาพุทธาเสือกออกอากาศสินะ
อะไรคือโฮโมโอเคมันคืออะไร ใครเอาอะไรให้ฉันดู
sapling ไม่มีเลย
ทำอะไรอยู่
อืม
เอ๊ะเรามาถูกทางวะเนี่ย
อืมอืม อ๋อหาทางลงไม่เจออะ
ก็ย้อนสอนไง
ย้อนไหนอะ
ย้อนทางที่เราขึ้นมาเกาะนั้นน่ะ
อ๋อ โอเค
ทะเลช่างกว้างใหญ่ยิ่งนัก
แต่ผมขอเอาไม้ไปก่อน ไม้ไม่พอ
ฮะ ไม่ไม่พอ อ่ะเจอแล้วทางลงอยู่นี่
ไหนไหนไหน
อยู่หลังบ้าน X-ray ฮู้ฮู้ ใช่ไหมมันต้องใช่สิลึกขนาดนี้ โอเคใช่จริงๆด้วย
ลินเห็นเรือใครไม่รู้ลอยกลางน้ำ
อือฮึ
อาจจะมีเรือผมก็ได้
อยากปล้นจัง
มีใครเจอสารยังเนี่ยตอนเดินทางมา
ไม่เจอเลย
สารถึงแล้วไม่ใช่เหรอ พุทธาต่อไปอยู่ไหนเนี่ย พุทธาคอร์สอันต่อไป
ตกใจเนี่ย เฮ้ยอย่าอย่าอย่า creeper กำลังไล่ลิดแป๊บนึง เราแพ้ทาง creeper จริงๆเลยให้ตายสิฉันเกลียดแก
พุทธาคอร์สอันต่อไปอยู่ไหน
ฟูดาครอสอยู่ข้างหน้าตกไปเรื่อยๆแล้วเจ้าจะเห็น
อืม
ชี
เจอแล้วอยู่ข้างหน้าจริงๆด้วย
ขออภัยที่กรีดการ์ดเป็นช่วงๆ เพราะเรากำลังใน creeper
ศาสดาพุทธากำลังหนี creeper
yes sir เดี๋ยวเหอะ
Yes sir ทำไมล่ะ
นั่นสิ นี่แน่ gunpowder อูลาละ finale เก็บไม่ได้ฮะ ของเต็ม
มีแววว่าเราจะลอยอยู่กลางทะเลข้ามวันข้ามคืน
โชคดีนะที่
ไปแล้ว
ไม่เราเจอซากปราสาทพุทธาอีกหลังแล้ว
เอ๊ะ ปราสาทแถวไหนอะอู้ไอรอนแมนเต็มเลย
ไอรอนแมน
แป๊บซีแมน
โอ้โหเก่า
โอ
ศาสดาพุท้ธาเริ่มเอาไอรอนแมน
PlayStation วันเลยทีเดียว
เอ๊ะ
แป๊บ
ตึ๊ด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 
แป๊บ เป๊ปซี่แมน
ตึงตื้อ
เอ๊ะ
ตึงตื้อ
ผ่านไปครึ่งวันแล้วยังไม่ยังไม่เจอฝั่งด้านนู้นเลยแย่จัง
อ๋อน้ำมันลาวา
วิ่งชนกระป๋องเป๊ปซี่ก็ร้องอู
ไม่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 
ใช่ เฮ้ย slime slime น่ารักจัง เฮ้ย ไม่เคยเห็น slime skin นี้อะ texture pack นี้ slime น่ารักมาก <laughs> มาให้แม่ฟันสิลูก มามะ
เฮ้ยไม่แม่ฝัน
นี่แน่ นี่แน่ เอาไม่ตาย
แย่
เอ๊ะ
ฮ่าแย่ง เอ็ก พี
เอาเฮ้ย เฮ้ย โอ้
เฮ้ย creeper เอ้ยหนีเด้อเร็ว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 
เอาละเรามา
เฮ้ย
เฮ้ย
รอพุทธาคลอดต่อไปอ๋อเจอละ
มาแล้ว
เฮ้ย เอาแล้วไง เราติด
จะมืดอีกแล้วตกเย็นแล้วตกเย็นแล้วยังไม่ถึงตรง
อุ้ย
อุ้ย
นู้นเลยอ้า
ไม่ทัน
ไวจัง
ไม่มีมารยาทเลย creeper
จะยิงไปทำไมวะ จะยิงไปทำไมวะเนี่ย
เราข้ามทะเลกันมานานมากแล้ว
ถึงไหนแล้วลิน
ทะเลอันเวิ้งว้าง
อันไกลโพ้น
ไปโฟนเฮ้ยสวัสดี obsidian เอาล่ะนะ เอาทำไมมัน
คือขอให้ดับลาวาก็พอใจใช่ไหม
ทำไมไม่เป็น obsidian อะทำไมมันเป็น ทำไมมันเป็นอย่างนี้ นี่แน่ใจนะว่าเราลงมาทางเดิม
ไม่แน่ใจเลยไม่ใช่แล้วมาทางนี้มาทางนี้
กลับเถอะ
คนกำลังหลงทางกันสินะ
เรามันต้องทางสว่างตลอดทางสิ
คือตอนนี้มันสว่างทุกทางไปแล้วเนี่ยสิ นี่ทางนี้เออสวัสดีซอมบี้ Hello how are you
โอเค
นี่ไง
เราเจอเกาะแล้ว
เย้ ดีใจด้วย
เฮ้ยไปทางไหนเนี่ยเฮ้ย
อ่ะอ่ะอ่ะ creeper creeper
ว้าว อู้อ้าอู้ว้าว เราเจอเกาะแล้ว
อะไรนะ
เราจะพักที่นี่ได้หรือไม่ตอนคืนนี้
อู้หล่ะล่ะ ไม่ดีมั้ง
อู้สปาเกตตี้อุ้ย
โอ้ย
สิงระบาด
บรึ้มเลยโพรเพรอู้ถ้าตกลงไปนั่นจะเจอสไลม์ตกเลยดีกว่า
เฮ้ยคลิป
เฮ้ยเอ้ยกำลังเปิดหน้าต่างเก็บของอยู่
อือ อือ
แน่ที่สุด
อือ
เราจะ แวะเติมเสบียง
เลือดเราโพรเพลหมดแล้ว
ปิดเปอร์เซ็นต์กระต่าย
เฮ้ย
เราพบขนมปัง เอาขนมปังมา
นี่นี่มันดันแมงมุมใช่ไหม
นี่สไปเดอร์แมน
ไม่นะ
เยอะติดติดติดแมงมุม แหวกว่ายเข้าไป
ฮะ นี่มันต้องใช้นี่ถึงจะเร็ว
รู้สึกว่าจะมืดอีกแล้วสินะ
ฮะเราเจออะไรสีฟ้าๆข้างในขอขุดหน่อยนะคะ
จะ
ลง
lapis เหรอ มันคงไม่ใช่คริสตัลหรอกอย่างเงี้ย
อะไรอะ
มันคือ lapis จริงๆด้วย
สรุปเราจะพักแรมตรงนี้อ้าเบื่อ
ฮะลาตัส
ฮะ
เฮ้ยแมงมุมสีฟ้า
จะ
อ๋อนั่นมันลูกแมงมุมนะ
เฮ้ยช่วยด้วยอ้าจะตายแล้วอ้า
อ้า
เอิ่ม ไม่น่าเลย
ไม่น่าเลย
เราจะไม่ลืมนายเลย
นั่นสินะ เฮ้ยไม่ใช่ละ
ผู้แมงมุมนี่น่ากลัวจริงๆ
อ้าวเราโดนแย่ง
อ๋อฝนตก
lapis
ตกซะงั้น
ฮะ
มืดแล้วด้วย นอน
พูดสไลม์
นี่เราจะไปทางเดิมจริงหรือเปล่า
เราเจอ obsidian ด้วย
จบแล้วสำหรับวันนี้ รอวันต่อไป